สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Toyota Vios เครื่อง 1.5 ตัว High เกียร์ออโต้ปี 2020 นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ของทางโชว์รูมรถบ้านสมชาย เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันเลยนะคะ สำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ โลโก้จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ คันนี้ไฟไม่เหลืองนะคะ ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงที่กระจกมองข้างแบบนี้นะคะ มือเปิดประตูนะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ รอบคันนะคะของ Toyota Vios คันนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเลยนะคะ ด้านหลังของ Vios คันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ทั้งหมด 2 จุดเลยนะคะ รับประกันรถสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ กระจกนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ คันนี้นะคะเป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับลดเสียงหาคลื่นวิทยุทางนี้ได้เลยนะคะ หน้าจอคันนี้นะคะเป็นแบบทัชสกรีนแบบนี้นะคะ
ในส่วนของการพนัน การค้าบริการทางเพศ
นี่นะคะ วิทยุเสียงดังฟังชัดเจนนะคะ
และ ยาเสพติดอยู่ที่ประมาณ
แอร์นะคะเป็นแอร์แบบออโต้แบบนี้เลยนะคะ
ร้อยละ แต่ก็เป็นตัว เราจะเห็นว่า
เกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ
เศรษฐกิจนอกระบบ
ส่วนเบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ
มีความสำคัญอย่างยิ่ง
สีแดงตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ
เพราะเกี่ยวพันกับวิถีชีวิต
รับประกันนะคะสวยมากๆเลยนะคะ
ของผู้มีรายได้น้อย เกี่ยว
สำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ สำหรับบริเวณห้องเครื่องของ Toyota Vios คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง Dual VVTi นะคะ รับประกันนะคะ เครื่องนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะคันหน้าน็อตเม็ดอาร์คฝากระโปรงนะคะ ทุกอย่างนะคะยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยค่ะ สำหรับ Toyota Vios นะคะ เครื่อง 1.5 ตัว High Gear Auto ปี 2020 คันนี้นะคะ ราคานะคะพิเศษอยู่ที่ 349,000 บาท 349,000 บาท ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะ งวดละประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ฟรีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ ออกรถ0 บาทจบทุกอย่างเลยนะคะ ฟรีประกันภัยป2บวก ฟรีค่าโอน ค่าจัดแล้วก็ค่าดำเนินการให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถกับเราได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาที่เพจรถบ้านสมชายมีนบุรีกทมได้เลย หรือว่าจะเป็น LINE แอดของรถบ้านสมชายนะคะ เบอร์โทร 0818151357 0818151357 0814803351 0814803351 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ